อ่ะเราจะเรียนเรื่องจันทรุปราคานะคะ จุดประสงค์ในการทำกิจกรรมนี้หรือในการเรียนจันเรื่องจันทรุปราคานะคะ ก็คือเพื่อให้นักเรียนสร้างแบบจำลอง และอธิบายการเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาได้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็คือ หนึ่ง ดินน้ำมัน ไม้เสียบลูกชิ้น ไฟฉายนะคะ คลิปหูขาว กระดาษเทาแข็ง สีไม้นะคะ วิธีทำกิจกรรมก็คือ ให้นักเรียนสร้างแบบจำลองการเกิดจันทรุปราคา โดยให้นักเรียนปั้นดินน้ำมันนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สี่เซนติเมตร และ หนึ่งเซนติเมตร จากนั้นวางไฟฉาย ดินน้ำมันก้อนใหญ่และกระดาษแข็งเทาขาว ให้อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ วางให้อยู่ในแนวเดียวกัน เหมือนกับที่เราเรียนเรื่องสุริยุปราคานะคะ จากนั้นนักเรียนก็อภิปรายว่าไฟฉาย ดินน้ำมันก้อนใหญ่และก้อนเล็ก ใช้แทนสิ่งใดบ้างนะคะ อ่ะ มาดูว่าใช้แทนอะไรบ้างนะคะ ไฟฉาย <coughs> ใช้แทนดวงอาทิตย์หรือแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ดินน้ำมันมันมีในกิจกรรมนี้ดินน้ำมันมีสองแบบนะคะ ดินน้ำมันก้อนใหญ่ใช้แทนโลก เพราะไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงและขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ ไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะ เมื่อกี้นะลูกโลกแทนด้วยโลกนะคะ แต่ในกิจกรรมนี้นะคะ ดินน้ำมันก้อนใหญ่จะแทนโลกนะ ดินน้ำมันก้อนเล็กแทนดวงจันทร์นะคะ เพราะว่าดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าโลกและไม่มีแสงสว่าง และไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงด้วยนะคะ อ่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไฟฉาย เลื่อนดินน้ำมันก้อนใหญ่ไปมาระหว่างไฟฉายกับกระดาษแข็งเทาขาวนะคะ ให้ดินน้ำมันบังแสงไฟฉายจนเกิดเงามืดและเงามัวบริเวณกลางแผ่นกระดาษนะคะ ดินน้ำมันก้อนเล็ก ดินน้ำมันก้อนใหญ่ ดินน้ำมันก้อนใหญ่คือโลก ก้อนเล็กคือดวงจันทร์นะคะ แล้วแหล่งกำเนิดแสงนักเรียนก็เปิดไฟฉายให้มันส่อง ผ่านดินน้ำมันก้อนใหญ่ มันก็จะเกิดเงาบนฉากนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ค่อยๆเลื่อนดินน้ำมันก้อนเล็ก เข้าไปในเงาเงามัว หมายถึงว่าเลื่อนก้อนนี้ เลื่อนก้อนนี้เข้าไปในเงามัวนะคะ และเงามืด เงามัวและเงามืด จากนั้นนักเรียนก็สังเกตแสงที่ตกลงบนดินน้ำมันก้อนเล็กนะคะ สรุปนะคะ เมื่อนักเรียนจัดอุปกรณ์จนเกิดเงามืดและเงามัวบนฉากแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องสังเกต ลักษณะของดินน้ำมันก้อนเล็กหรือสังเกตดวงจันทร์นะคะ สังเกตเงาของเขาว่ามันมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็สังเกตแสงที่ตกบนดินน้ำมันก้อนเล็กนะคะ ขณะที่ดินน้ำมันก้อนเล็กอยู่นอกบริเวณเงา อยู่ในบริเวณเงา และ ออกจากบริเวณเงานะคะ มีสามอย่างให้นักเรียนต้องสังเกตนะคะ จากนั้นนักเรียนก็อภิปรายเกี่ยวกับรูปร่างของดวงจันทร์ที่คนบนโลกจะมองเห็นในบริเวณเงาต่างๆนะคะ อ่ามาดูการอภิปรายนะคะ การอภิปรายผล ลักษณะของแสงที่ตกลงบนดินน้ำมันก้อนเล็กนะคะ เมื่อดินน้ำมันนั้นอยู่บริเวณเงามืดและเงามัว และบริเวณที่ไม่เกิดเงาเลย ดูซิว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือดินน้ำมันก้อนใหญ่นะคะ ดินน้ำมันก้อนใหญ่ นี่ตรงนี้คือดินน้ำมันก้อนใหญ่นะคะ อันนี้คือดินน้ำมันก้อนใหญ่ ตรงนี้คือแสง นะคะ ตรงนี้คือดินน้ำมันก้อนเล็กที่มันมีเบอร์หนึ่ง สอง สามอยู่เนี่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีอยู่เจ็ดตำแหน่งนะคะ ที่นักเรียนต้องสังเกตว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไร ดินน้ำมันก้อนใหญ่ยังตั้งไว้ที่เดิมนะคะ เพียงแต่ว่ากิจกรรมนี้เราจะเคลื่อนที่ดินน้ำมันก้อนเล็กนะคะ อ่ะ เมื่อจะทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาดูผลการอภิปรายนะคะ ลักษณะของแสงที่ตกลงบนดินน้ำมันก้อนเล็กนะคะ เมื่อดินน้ำมันอยู่บริเวณเงามืด นี่อยู่บริเวณเงามืดเป็นแบบไหน ดินน้ำมันอยู่บริเวณเงามัวเป็นแบบไหน และดินน้ำมันอยู่บริเวณที่ไม่เกิดเงาเป็นแบบไหน อ่ะนักเรียนมาดูค่ะ อยู่บริเวณเงามืด อ่ะอยู่บริเวณเงามัวเนี่ยเห็นแสงเป็นบางส่วน อยู่เงามืดเห็นแสงเป็นบางส่วนนะคะ อยู่เงามัว อยู่เงามัวตรงนี้ อยู่เงามัวตรงนี้ เห็นเต็มดวง เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นไหม นักเรียนเห็นบริเวณนี้ไหม เห็นบริเวณนี้ไหม เอาใหม่นะ อันนี้เมื่อดวงจันทร์อยู่บริเวณเงามืดนะคะ มันก็จะเห็นเงาของดวงจันทร์เป็นบางส่วนนะคะ รูปที่สอง ดวงจันทร์อยู่บริเวณเงามัว มันก็จะเห็นเงาของดวงจันทร์เต็มดวงนะคะ แล้วอันที่สาม ดวงจันทร์ไม่ได้อยู่บริเวณที่มีเงาเลย นี่มันก็จะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงเหมือนกันนะคะ จากแบบจำลองนะคะ ถ้าดวงจันทร์อยู่ในบริเวณเงามัวนะคะ คนบนโลกก็จะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง แต่แสงสว่างน้อยลง มองดูแล้วมันคล้ายๆกับมีเมฆบางๆ มาบังดวงจันทร์เอาไว้นะคะ ถ้าอยู่บริเวณเงามัวนะ เราก็จะเห็นดวงจันทร์เต็มดวง แต่เราจะมองเห็นเหมือนมีก้อนเมฆมาบังเอาไว้นะคะ เมื่อดวงจันทร์เริ่มเข้าสู่เงามืด นี่เริ่มเข้าสู่เงามืดนะคะ คนบนโลกก็จะมองเห็นดวงจันทร์เว้าแหว่ง หรือเรียกว่าพระจันทร์เสี้ยว อ่า นะคะ และเมื่อดวงจันทร์เข้าสู่เงามืด คนบนโลกก็จะมองเห็นดวงจันทร์มืดไปหมดทั้งดวงเลยนะคะ สรุปกิจกรรมก็คือนะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมนี้เรื่องจันทรุปราคานะคะ จันทรุปราคาก็เกิดจากดวงจันทร์โคจรเข้าไปในบริเวณเงามัว และเงามืดของโลกนะคะ จะทำให้คนบนโลกมองเห็นรูปร่างของดวงจันทร์แตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้าสู่เงามัวนะคะ นักเรียนก็จะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง แต่ว่าอาจจะมีเมฆบางๆมาปิดแสงสว่างเอาไว้นะคะ ถ้าดวงจันทร์เริ่มเคลื่อนที่เข้าสู่เงามืด นักเรียนก็จะมองเห็นดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ แต่ถ้าดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้าสู่เงามืดเลยนะคะ นักเรียนก็จะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงนะคะ อ่านักเรียนดูรูปนี้นะคะ รูปนี้คือการเกิดจันทรุปราคานะคะ การเกิดจันทรุปราคาก็มีแหล่งกำเนิดแสง มีโลก แล้วก็มีดวงจันทร์นะคะ มันเรียงเหมือนกันกับการเกิดสุริยุปราคาไหม เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะคะ
ไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือนนะ ครูถึงบอกว่านักเรียนดูดีๆนะคะ สุริยุปราคา สุริอ่า นี่คือการเกิดจันทรุปราคานะคะ
โลก
แหล่งกำเนิดแสงคือดวงอาทิตย์ มีโลก มีดวงจันทร์ ถ้าบริเวณไหน เนี่ย ถ้าบริเวณไหนที่ดวงจันทร์มันโคจรไปอยู่นะคะ อย่างเช่นมันอยู่ตรงเงามืด อ่า อย่างเช่น เอาใหม่ อย่างเช่นมันอยู่ตรงบริเวณเงามัวนะคะ มันก็จะทำให้มองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง แต่ว่า นักเรียนอาจจะมองเห็นเป็นก้อนเมฆมาปิดบังเอาไว้บางๆนะคะ เมื่อดวงจันทร์เริ่มเข้าสู่บริเวณเงามืด เริ่มเข้าสู่บริเวณเงามืดนะคะ นักเรียนก็จะมองเห็นดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ แล้วมันถ้ามันเคลื่อนออกไปบริเวณที่ไม่มีเงาเลย นักเรียนก็จะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงนะคะ เพราะฉะนั้นการเกิดสุริยุเอ่อการเกิดจันทรุปราคานะคะ ก็คือการที่โลกโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรง และโลกอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะคะ ทำให้โลกบังบังดวงอาทิตย์และเงาของโลกก็ทอดมายังดวงจันทร์ทำให้เกิดจันทรุปราคา เพราะฉะนั้นสรุปว่า โลกมาบังดวงอาทิตย์ทำให้เกิดจันทรุปราคานะคะ